สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน เอา
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มา
ป้าลุงนี่
ลัดทีมงานป้าลุงเอ้ย
นี่นี่นี่
ทีมงานมาหาเห็ด
สบายดีพี่น้อง
น้องวิ เห็ดไผนี่นะ
มาแต่หาเห็ด
เฮ็ดข่อย
เห็ดน้อง
เห็ดแม่น้องเดือน
แม่น้องเดือน
เห็ดแม่น้องเดือนพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจังได้หน่อยนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเพิ่นน่ะเป็นตาสั่งอันนี้
เห็ดกระดอกน้อยแท้ๆป้าลุงเอ้ย
เป็นหยังเพิ่นจังได้หน่อยนะ
เห็นทางลุ่มนี่อย่ามาส่งเด้อหมวก
อันใด มั่ว
เป็นหยังเพิ่นจังได้หน่อยนะพี่น้อง
มั่ว
เพิ่นค่าเป็นตากล้อง
ข้าเป็นตากล้องเป็นตากล้องให้ผู้ใดบัด
พ่อเพิ่นสะกัวไว้ซื่อๆดอกอยู่เฮือนเพิ่นได้สองกระตา
ฟาดเถอะ
หนึ่งแล้ว
คือพี่น้องแล้วพาไปห้างว่าที่ขอตาพี่น้องครับผม
แม่ อันนี้ก็น้องเมตา
ของเมตาก็ได้
แม่ เมตากับน้องขีด
เมตากำลังขีดบ่ตาได้ซะ
สามคน
ก็เรียกว่าบ่ตาอันใส่กับสะจอย
โม
ไปแม่มาทำคะแนนเฮ้ยต้า
<laughs> ไปขึ้นเทิงบนบิขึ้นเทิงไหม
ลูกต้องหาพ่อกับแม่
น้องบิว่าซั่น ซื้อของเย็นๆมาฝากป้าลุงเอ้ย มาฝากทีมงาน ป้าเถอะน้องบิ จักสิคู่กันหรือบ่ ดีโด ดีโด 12 ป๋อง
เก็บก่อนพี่น้อง เอามานั่งนี่นะ
ป้าแต่ทีมงานทำมาแต่หาเห็ดว่าซั่น สะจอยนั่งใกล้ๆนะสะจอย <laughs> สะจอย บ่ตากำลังปิดหลังใส่สะจอยอีกเด้
มันตาก็ปิดเด้อสนะ โควิดมันละป่า เอาจอยย่านตา
<laughs>
ปิดก่อนนะ
ย่านมันสอดเนาะ
อย่ามันสอดว่าซั่น <laughs> เธอเมื่อนั้นเก็บเห็ดหรือเอากันมาจากแถวนั้นน่ะ
บ่แม่นหยังดอก
เก็บเห็ดนำกันบ่ ว่า
ย่านสอด ถ้าแม่นว่าบ่มีผู้บ่าวเกาหลีน่ะบ่ย่านซ้ำ
ว่า
อันนี้ว่าเพิ่นว่ามีผู้บ่าวเกาหลีสะกัว
ซื้อของเย็นๆมาฝากกันทีมงานทำมาแต่หาเห็ดป้าลุงเอ้ย
ว่าตี้นึกว่าซื้อมาฝากผู้สาวซะดอก
ผู้สาวกับผาคือกันหั่นแหละ
บ่
ผู้สาวผมไปล้างจานอยู่
สาวยังไปล้างจานอยู่
จังว่าสิข่อยน้อยใจเด้
บ่ได้พามาเฮ็ด
ไม่บ่พา
บ่พามาเฮ็ดซ้ำน้องไผ
ฟ้า ยายเลยบ่ตะ
บ่ตากับผู้สาวไปนำตอนหลัง บัดข้ามาผู้สาวมาป่า
แน่
มาตอน
ห้องข้าเอาแต่กับสะจอยเฮ้ย
สืบได้ว่ามี สืบได้มีอีจอย ถือดำสีดำขาว นั่น
ลุง อุ้ย ให้สาวจ่อยก่อน
ให้สาวจ่อยก่อนอาจารย์
จ่อย มึงยับเข้าไปใกล้ๆ อุ้ย รับสายกูก็ได้
ลูกบี้ขัดขวางอีก ลูกบี้ ว้า
เถิบเถิบเด้อป้าลุงเอ้ย
น้องมิวบ่เห็นดอกสาวจ่อย น้องมิวบ่เห็นดอก
โควิดแบบว่าสืบก็ไปหา
โควิดอยู่ป่าบ่มี
โควิดอยู่ป่าบ่มี
มีแต่ยุงอยู่ป่า
อายุแม่ต้าอย่าบอกได้ยุงมาประกาศพวกสิมาโควิดที่ไหนได้ซะ
<laughs>
ปันหัวควรซะเนาะ
พ่อย่านไปได้เฮ็ดปวกบ้านสิเน่า
เนาะพื้นมา
เย็นๆ
กินไหม
จะละลาย
เย็นเด้
มาโลดโลดมาคือนำเคี้ยว
ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคนซื้อมา
บ่เป็นหยัง
น้องเยี่ยมมามือลูก ตัดภาพพาน้องเยี่ยมล้างถ้วยได้ไหมลูก
ทางชาวเยี่ยมเพิ่นยังล้างกระโตกอยู่ปะเลย
สบายดีปะลุง ขอบใจเด้อ
โดยซื้ออีโดมาฝากปะเลย
เติมเต็มของหวาน
เติมเต็มของหวานว่าซั่น
นอนอยู่แล้ว
เพิ่นขยันปะเลย
ซื้อซอกเด้ออย่าลืม
เป็นจั่งใด
อุ้ย
มาเบิ่งทีมงานเฮาบัดนี้
ตัดภาพมาหาพ่อตานั่งเลยสักแก้วจอกหนึ่งตา
<laughs> บ่าวต้า เป็นจั่งใด อัน คือบ่ให้สาวจ่อยก่อนบัดนี้
หมอนี่
<laughs> งัดก่อนเลย <laughs> สาวจ่อยก็อายอีก สาวจ่อยก็ได้
ก็ได้ โอ้ย แบบ นั่นนี่นะ
เพื่ออะไรคะจอย
ยังติดแขนเสื้อซะบ่าวต้านะสาวจ่อย ยังติดแขนเสื้อบ่าวต้านะ
เต็มอยู่ตอนนี้
ไฟช็อต
ย่านสาวจ่อยนี่ย่านแต่สาวเกาหลีให้ บ่าวเกาหลีให้ โอ๊ยแม่สะสาวจ่อย
เราบ่ให้ดอกสาวจ่อย
หมอแหลมบ่ จำโพจำโพ
แล้วก็
ไปพ่อบ่าวแล้วเลี้ยงงัว โอ้ย ไว้ว่าทั้งดำทั้งเนาะ
สาวจ่อยบ่
เพิ่นว่ากล้ามบ่ใหญ่เพิ่นว่า
กล้ามบ่ใหญ่
ว้า
หัวเจ๊เกาเหลาน่ะทั้งแซ่บ
หัวเจ๊เกาเหลานะ
แม่น
บ่เวิร์กเลย อ้วนโพด
มา
ไขมันปิดเบิด
อันนี้นะ จ่อยพร้อม
ว้า ใหญ่พร้อมบ่
โอ้ บ่ธรรมดา
คนน่ะใหญ่พร้อมเด้อคนน่ะ
จอยยังเข้ามาใกล้ๆแน่
นะ จำให้ชื่นนะ
ลาเด้อ ซูนน่ะจักหน่อยสาวจ่อย
มาสิแจ้
มันสิแจ้
เขาเจ้าบ่ให้ซูนว่าซั่น หากตัวเองน่ะนั่งอยู่สิได้ ย่านแต่จะบอกเกาหลีให้
ป้า
ขึ้นก็ได้
บ่ลอง
โอ้
บ่เห็นให้อาเทนเด้
กับบ่าวต้ากลางเว็นกับบ่าวเกาหลีกับกลางคืนสะจอย
ตาจอยเฮ้ยจอยซะจอยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้นั่น
ถอกให้สะจอยได้ไหมบ่าวต้า
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นมีสิทธิ์
ป้อนมาต้านะจอย ป้อนมาต้าดีกว่า
ว้า
เลือกแล้ว
ฮะ
เพิ่นมีสิทธิ์เลือกแล้ว
กูบอกพวกอีเสี่ยวน่ะสิทธิ์ซ้ายแล้วแหละ
เหนื่อย
อันนั้นไผก็คือสิบ่แซ่บสะพัวเสี่ยวเจ้าว่าซั่น
เพิ่นว่า
เมื่อคืนมันไปหากันมาเป็นมันยามอยู่เบิดคืนเฮ้ย
นี่บ่กล้ามเป็นหมัด
โอ้ย มาแต่กล้ามมาเลยแห้งบ่
<laughs>
บ่แม่นมีแต่ขี้โพบ่
อ้าวจอย
โหแล้วก็บ่แห้งแล้วเนาะ
โอ้ย หมอมี่ หมออยู่กลาง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
บ่าวต้าแนมข้างแล้วย่านสะจอยโดดเถียง
น้องมอนให้กำลังใจสาวจอยอยู่ได้
บ่มีหยังนะ
จอยมึงอย่านอกใจน้องมอนเด้อ
อย่าน้องมอนงอนบ่จัก
เออ
บ่เอารัวๆ
ซูนแน่สะจอย ซูนแน่
ๆ เอาซะ เอาซะ
บ่ได้ ย้านโควิดเนาะ
โควิดอะไร บ่มีดอกสะจอย ไปหาเห็ดนำกันก็เอากันอยู่ เอา
เก็บเห็ดเด้อ
เก็บเห็ดนำกัน
เอาเห็ดนำกัน
เอาเห็ดนำกัน
บางทีก็ให้สาวจอยเก็บ
ว่า
เอาเห็ดบ่ได้เอาคนนะ
นะ
ว่าไวโพดเอากันมาซั่น
เอาเห็ดนำกัน
เอาเห็ดนำกัน
มันไม่อย่าดื้อ
แซ่บบ่น้องมิ
ทีมงานหาเห็ดก็มาเมื่อยๆ ก็มาพ้อของเย็นๆ เลยไปเลย
เย็นไปเลย ส่ำได้ขึ้นสวรรค์
ส่ำได้ขึ้นสวรรค์นะซั่น สาวจอยบ่ได้พาขึ้นสวรรค์บ่สาวจอยนี่บ่
รีบเลย
เป็นอะไรสาวจอย
ฟ้าฝนฟ้ามา
คนคือขนาดเนาะ
คือขนาดลมมันวึ่นมา
เออ แฮงก็แฮง สาวจอยจนย้าน
บ่แม่น เพิ่นเฮ็ดให้เฮามาทำวิดีโอกับอัน
น้ำหวาน
น้ำหวาน
ว้า
คันเฮิงกว่านี้ยังบ่ได้กิน
ฟ้อนสาวจอยนะแม่บ่ตา
บ่ได้หากันกินเองนะ
ว้า ให้แล้วบ่ คือบ่เห็น
กินเองจ้า มันเป็นไรจ้า
เอ้า ย่านบ่าวเกาหลีให้บ่สาวจอย
เกรงใจ
เพิ่นบ่เห็นดอกสาวจอย
บ่าวเกาหลีเห็นพี่น้อง
ว้าตะ
น้องมิ น้องมิ
น้องวี เอ้า สาวจอยคือยับออกอีกเลยสาวจอย
จอย
จ้า
ว้าตะ
มาพอไป
อย่าไปเอาผ้าห่มเด้อสาวจอย มีบ่ผ้าห่มนะหั่น อยู่เทิงหัวผู้ใดผ้าห่มนะสาวจอยเอ้ย
นั่งบ่ถืกข้าง
นั่งบ่ถืกข้างว่าซั่น
ปกติใส่น้องมดมาพี้ มันจั่งหญิงหนึ่งชายสอง
ว้า
เกรงใจ ความเกรงใจ น้องมดเกรงใจว่าซั่น
น้องมดเกรงใจว่าซั่น
เริ่มขึ้นเถียงแล้วบ่เลย หวานโพด
น้องมดก็ไปนั่งข้างสาวจ้อยพี้ น้องมด เกรงใจสาวจ้อยว่าซั่น
มา มา มา
บ่ซอดดอกมด
เดี๋ยวพี่อาเสีย
เขาโอนไป
สาวจ้อยซูนหน่อยหนึ่งก็ยังดีสาวจ้อย
ถ้าซ้ำนี่ย่านอยู่แล้ว
บ่ย่านบ่สาวจ้อย เอาบ่ผ้าห่มนะสาวจ้อย เอา
เอาแต่มุ้ง
เอาแต่มุ้งว่าซั่น
เอาไปบ่เจือกเผือก
ผมนี่ลุงกัดคือเก่า
นี่นะ
ฮะ
เก็บนำกัน
ขาดบ่ได้กันกระแทกเสื้อ
กันกระแทกเสื้อ ว้าเด้อ เอ้า น้องวิ
บักแสบนี่
ไปเลยแม่
รถมาให้สาวจ้อย ถอยเข้าถอยออกอยู่
<laughs> สาวจ้อยนี่คือถอยเข้าถอยออกอยู่สาวจ้อย
เจ้าสินั่งตักพี่น้อง
ว้าเด้อ เขาเจ้าสินั่งตักหรือเจ้าสินั่งตักเขาเจ้า
ได้เบิดสอง
ว้าเด้อ
แห้งพอ
สาวจ้อย
แรกเนี่ยอาจจะแบบว่าสากกระเบืออาจจะเป็นแบบทาเกลือน้อยหนึ่ง
ขออย่าทาผิดเด้อ จับบ่ได้
มาซอยป้าเกี่ยวหญ้า มื้อเช้าปัจจุบันป้าซอยข่อยแน่ แล้วก็แซวข่อยหลายปัจจุบัน
นอนสากกระเบือทาเกลือเลย
เออ
หน้าไข่ตะนูมาบ่
มาย่างบ่
บ่ต้าก็ระวังได้บัดนี้ อันเถียงลุ่มเถียงเทิงก็ระวังนี่ได้บัดนี้ได้
อันตัวนี้ลงบ่ละบ่
ยังแล่นไวอยู่
ว่า
พอออกกำลังกายหลาย
ว่า
คือหัวใจเขาเรานะ มีแต่ไขมัน
ลงมาแล้ว
ว่าแต่
นี่บ่มีซ้ำไขมัน
มันจะสิมีคือกันบ่จ๊ะ
บ่มี มีแต่ความมัน
ว่าแต่
ไขมันบ่มี
มื้อแลงสิไปหาพระจักรราชมื้อแลง
ว่า
ตั้งในแม่เสี่ยว บอกโทรบอกเสี่ยวหน่อยเด้อ
มาแม่เสี่ยวก็จะไปกันแหละนี่ไง ไปลาดปะเสี่ยว
นั่น
เอาแต่พัดสิกินก่อนกินแล้วนะพี่น้อง
เสร็จ
เอา
จ่อยกูไม่ กูเด็กมันไม่ลงหรอกจ่อยมันอ้วน ก็ชอบกินเด็ก
เออ สาวจ้อย บ่ต้าแก้เสื้อได้สาวจ้อย
มันฮ้อน มันฮ้อน
แก้เสื้อวะ
อย่าเอากันคันนี่ได้เถียงหักไปสาวจ้อย
เข้าป่าหาเห็ดแล้วมันฮ้อน
บักแสบคือว่าจ่อยๆ ใช่ไหม
โอ้
ลาเลยไปเลย จังหน่อยอันสาวจ้อยสิซอดกับบ่ต้าไปเลย ลาละคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรด้วยปะลุง
ต่อแล้วบัดนี้มันแล้ว